สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมเด็จตุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก คือวันนี้นะครับฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนนะครับ และเมื่อตอนเช้านะครับ ที่ผมยืนตรงนี้นะครับก็เรียกว่าภูเขาหินขวางนะครับ ซึ่งอยู่ที่ถนนละงูนะครับ เมื่อตอนเช้าเนี่ยดินก็ถล่มลงมาก้อนดินก้อนหินนะครับสไลด์ลงมาอยู่กลางถนนนะครับ เทศบาลได้เคลียร์พื้นที่แล้ว แต่วันนี้นะครับพอช่วงบ่ายขึ้นมาเนี่ยฝั่งนี้ที่เห็นอยู่นะครับที่เห็นอยู่ฝั่งนี้ก็เริ่มจะไหลมาอีกนะครับ ก็อันตรายเพราะว่ามีทั้งต้นไม้นะครับหินขนาดใหญ่ขนาดเล็กดินนะครับฉะนั้นเทศบาลเมืองกระบี่ครับจำเป็นต้องปิดกั้นการจราจรนะครับ ฝั่งนี้ก็ตั้งแต่สะพานหินขวางนะครับ ฝั่งโน้นก็ตั้งแต่บ้านหลังใหญ่นะครับที่โค้งเพื่อไม่ให้รถผ่านไปผ่านมาแน่นอนครับ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ครับ ถ้าตกอยู่ก็มีโอกาสที่ดินหินจะถล่มมาอีก ถ้าพี่น้องประชาชนขับรถผ่านมาจะเกิดอันตราย ฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเลี่ยงไปทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะไปตลาดเก่าก็ดี เข้าในเมืองก็ดีนะครับ ให้ไปเส้นทางอื่น เพราะเส้นทางนี้เทศบาลเมืองกระบี่ต้องปิดการจราจรไว้ก่อนครับจนกว่าเหตุการณ์จะปกติขอบคุณครับ